สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาอัปเดต ทุเรียนอายุ 6 ปี ตัดยอดควบคุมความสูงครับ มาดูกันครับ โอ้นี่มะละกอฮอลแลนด์ครับ ผมเป็นคนที่ปลูกมะละกอกับกล้วยไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับ นี่ ซื้อกิ่งพันธุ์มาซื้อต้นพันธุ์มานะครับนำมาปลูก มีมะละกอฮอลแลนด์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ปลูกกล้วยนะครับ ไม่เกิน5หวี3หวี4หวี5หวีแค่นั้นนะครับ ไม่เคยเกินจากนั้นครับ มะละกอก็ส่วนใหญ่ปลูกแล้วก็เป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็ไม่มีโรคไม่มีลูก แล้วก็ไม่โตนะครับ นี่ครับ ทุเรียนอายุ6ปี ไม่ถึง6ปีดีครับ เพราะว่าปลูกต้นปี62นะฮะต้นที่เคยงามนะครับ งามมากๆด้วยนะครับ งามกว่าต้นอื่น การให้น้ำนะครับ โดยใช้กระแป๋งกระป๋องตักน้ำในบ่อปลาแล้วก็สาด ตักสาดตักสาดอยู่ที่เดิมนะ จนบริเวณที่น้ำกระทบ ต้นทุเรียนนะครับโคนทุเรียนเป็นแผลนะครับ เป็นเชื้อรานะครับ แล้วก็เชื้อราจากปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่สดนะครับ ขี้ไก่แกบครับ ไม่ได้ผ่านการหมักครับ มีคนคอมเมนต์บอกว่ามันผสมโซดาไฟ ซึ่งเราก็ไม่รู้ครับ โดนไป2รอบครับ เชื้อราเล่นงานเยอะนะครับ ปีที่แล้วโทรมนะครับ เชื้อราชมพูเล่นงานอีก ก็ทำการตัดยอดครับ ตัดยอดควบคุมความสูงครับ เพราะว่ากิ่งก้านสาขามันไม่ค่อยโตนะครับ หลังจากตัดไปก็ดูฮะแตกยอดอ่อนมายอดสวยๆครับ ยอดยาวขึ้นครับ ปกติก็จะยอดสั้นๆนะครับ แล้วก็ใบเล็กๆนะครับ ดูร่องรอยเชื้อรานะครับ ชลากินชลาชมพูกิน ยอดกุดไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับ โทรมมากนะปีที่แล้ว เชื้อราเล่นงานนะครับประกอบกับแล้งด้วยครับขาดฝน นะครับขาดน้ำ เพราะว่าฝนนี่ช่วยได้เยอะนะครับ สวยงาม ดูดีขึ้นครับ ดูดีขึ้นสำหรับต้นนี้ ร่องรอยเชื้อรายังอยู่นะครับ ช่วงนี้ นะครับ ตักน้ำจากบ่อปลานี่ครับ ตักสาดตักสาดครับ เป็นเรื่องเลยครับ ตักสาด ซ้ำๆอยู่ที่เดิมครับ ยอดกุดๆเยอะเลยนะครับ ปลายกิ่ง ปลายยอดกุดเยอะ จากเชื้อรานะครับ นี่เพิ่งฟื้นนะครับฟื้น ก็ดูดีขึ้นครับ สวยงาม ควบคุมความสูงครับ เพิ่มขยายกิ่งก้านสาขาให้มัน อวบใหญ่และกลางออกนะครับ ยอดนุ่นด้วนนั่นแหละดูร่องรอย เชื้อราเล่นงานนะครับทั้งนั้นนะ นี่ก็ยังชั่วแล้วนะครับ เวลา สีชมพูอะ ปกติในเกลื่อน ท้องฟ้าขมุกขมัวครับ ลมนิ่งครับ ร้อนอบอ้าวมากครับ จะตกช่วงบ่ายครับ ฟ้ามืดมาหลายวันแล้วครับแต่ไม่ตกนะครับ มืด อ้อมอ้อมอยู่นู่นแถว ท่าตะเกียบ บ่อทองไปนู่นนะครับ เป็นคนที่ชอบต้นบุกครับ ไปหาขุดมาจากนู่นอำเภอบ่อทองครับ วัดเขาช้างห้ายอดนะครับ สวยงามครับ 3 ปีกว่านะครับสำหรับต้นนี้ กิ่งข้างครับ โอเคครับผม คลิปนี้ มาชมแค่นี้ละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ